เสนอข่าวโดยสำนักข่าว INN.
สวัสดีค่ะ 14 นาฬิกามาติดตามข่าวกับดิฉันอัชราจ้อยจาจากสำนักข่าว INN ค่ะ นายกรัฐมนตรีนะคะยืดอกรับไม่สวมหน้ากากร่วมประชุมจนถูกแจ้งปรับค่ะพร้อมกับขอทุกคนทำความเข้าใจข้อกฎหมาย พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะคะกล่าวถึงกรณีที่ถูกกทมแจ้งปรับหลังไม่สวมหน้ากากอนามัยร่วมประชุมเมื่อวานนี้ค่ะว่าตนได้เห็นข่าวในโทรทัศน์และใน Facebook ก็ไม่สบายใจจึงได้ปรึกษาฝ่ายกฎหมายให้มาปรับตนก็ได้กทมจึงได้จัดเจ้าหน้าที่ปรับตนก็เท่านั้นเองยอมรับว่าตนเองบกพร่องซึ่งเรื่องนี้ก็ถือว่าจบไปแล้วนายรัฐมนตรียังกล่าวว่าสิ่งสำคัญที่สุดต้องเข้าใจข้อกฎหมายเพราะมีอยู่หลายตัวทั้งของตำรวจและพรกฉุกเฉินรวมถึงอำนาจของผู้ว่าราชการจังหวัดที่เกี่ยวข้องในการออกมาตรการต่างๆพร้อมกันนี้นายกรัฐมนตรีระบุถึงยอดผู้เสียชีวิตประจำวันจากโควิดซึ่งสูงถึง15คนประชาชนมีความกังวลว่าคนที่ติดเชื้อได้รับการรักษาพยาบาลแล้วหรือไม่ว่าตนได้สั่งการให้ดำเนินการแก้ไขปัญหาคือผู้ป่วยที่ตกค้างอยู่นอกโรงพยาบาลกว่า 1,400 คนได้รับการรักษาในโรงพยาบาลแล้วโดยใช้เวลา 3 วันค่ะพร้อมกันนี้นายกรัฐมนตรีนะคะได้ให้กำลังใจนายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนายสาธิตปิตุเตชะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขและปลัดกระทรวงซึ่งถือเป็นด่านหน้าของรัฐบาลอย่างไรก็ตามขอความร่วมมือกับกลุ่มแพทย์ต่างๆว่าต้องเข้าใจว่ากำลังบริหารราชการกันอย่างไรควรส่งเสริมกันมากกว่าที่จะขัดแย้งกันพร้อมยืนยันว่าตนบริหารได้ทุกอย่างตอนนี้กระทรวงสาธารณสุขไม่มีปัญหาทั้งสิ้นนอกจากนี้เรื่องของการฉีดวัคซีนที่ได้รับมาเพิ่มเติมจากการทำงานร่วมกันของกระทรวงสาธารณสุขและรัฐบาลโดยได้มีการติดต่อกับรัฐบาลและติดต่อซื้อวัคซีนจากบริษัทต่างๆนะคะทั้งนี้ขอบคุณภาคธุรกิจเอกชนและแพทย์ต่างๆที่อยากมีส่วนร่วมในการทำงานย้ำว่าไม่ปิดกั้นใครนะคะแต่ต้องหาช่องทางร่วมกันได้ขณะเดียวกันค่ะวันนี้นะคะนายกรัฐมนตรีระบุว่าตนพยายามติดต่อให้กระทรวงการต่างประเทศติดต่อกับรัฐบาลรวมถึงภาคธุรกิจเอกชนก็ให้ติดต่อกับบริษัทผู้ผลิตต่างๆค่ะหากทำได้ก็จะได้วัคซีนเพิ่มมากขึ้นยืนยันว่ารัฐบาลไม่ได้นิ่งนอนใจและทำเรื่องนี้มาตลอดพร้อมระบุด้วยว่าวัคซีนเป็นสินค้าที่ถูกแย่งกันทุกภูมิภาค ติดต่อบางประเทศขอความร่วมมือค่ะยืนยันว่าทุกคนทำงานอย่างเต็มขีดความสามารถ รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะคะสั่งจัดเตรียมบ้านพักตากอากาศบางละมุงจัดความพร้อมรองรับตำรวจกลุ่มเสี่ยงโควิด -19 เป็นที่กักตัวค่ะ พลตำรวจเอกปิยะอุทาโยรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้มีหนังสือวิทยุในราชการสำนักงานตำรวจแห่งชาติถึงผู้บัญชาการสกพ.สงป.และพตร.นะคะสบ.1ผู้บังคับการสพ.สก.ค่ะหนังสือดังกล่าวระบุว่าเนื่องจากปัจจุบันการแพร่ระบาดของโควิด -19 ระลอกใหม่ได้กระจายออกไปในหลายพื้นที่ค่อนข้างรวดเร็วจำนวนผู้ติดเชื้อสะสมและผู้ติดเชื้อรายใหม่ได้เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องและมีข้าราชการตำรวจที่เป็นกลุ่มเสี่ยงจำเป็นต้องได้รับการกักตัวเป็นจำนวนมากเพื่อให้การดูแลข้าราชการตำรวจกลุ่มเสี่ยงเป็นไปด้วยความเรียบร้อยและเป็นการสร้างขวัญกำลังใจให้แก่ข้าราชการตำรวจบุคลากรและลูกจ้างในสังกัดจึงให้สกพ.ดำเนินการจัดเตรียมสถานพักฟื้น และตากอากาศบางละมุงอำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีนะคะเป็นสถานที่ให้ดูแลข้าราชการตำรวจกลุ่มเสี่ยงจำนวน 15 วันระหว่างวันที่ 27 เมษายนถึง 11 พฤษภาคม 2564 ค่ะทั้งนี้นะคะให้พร้อมปฏิบัติตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปโดยให้ยกเว้นตราค่าบริการห้องพักและค่าใช้จ่ายอื่นโดยจัดอาหารจำนวน 3 มื้อตั้งแต่วันเริ่มปฏิบัติเป็นต้นไปให้โรงพยาบาลตำรวจนะคะเป็นผู้รับผิดชอบในการจัดส่งข้าราชการตำรวจบุคลากรหรือว่าลูกจ้างไปยังสถานที่จัดชุดแพทย์พยาบาลและอุปกรณ์การแพทย์ประจำให้สำนักงานงบประมาณและกองบังคับการสวัสดิการเป็นต้นค่ะ ปิดท้ายที่นักวิชาการเผยนะคะผลสำรวจหนี้แรงงานปีนี้สูงเป็นประวัติการณ์ค่ะโตร้อยละ 29.56 ต้องลดการใช้จ่ายทำวันแรงงานเงินสะพัดน้อยสุดในรอบ 10 ปีคุณขวัญใจนวลจันทร์รายงานค่ะ
นายธนวัฒน์ พลวิชัย อธิการบดีมหาวิทยาลัยหอการค้าไทย และประธานที่ปรึกษาศูนย์พยากรณ์เศรษฐกิจและธุรกิจ เปิดเผยถึงผลสำรวจสถานภาพแรงงานไทยปี 2564 กรณีศึกษากลุ่มตัวอย่างแรงงานไทยที่มีรายได้ต่ำกว่า 15,000 บาทต่อเดือนพบว่าแรงงานส่วนใหญ่ 98.1% มีหนี้ โดยเป็นหนี้เพื่อการใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน การชำระหนี้เก่า ส่งผลทำให้สภาพคล่องของแรงงานลดลง มีปัญหารายได้ไม่พอกับรายจ่ายจนต้องมีการก่อหนี้เพิ่ม ส่งผลทำให้หนี้ของแรงงานในปีนี้ขยายตัวสูงสุดเป็นประวัติการณ์ที่ 29.56% คิดเป็นมูลหนี้ประมาณ 25,800 บาทต่อครัวเรือน ส่งผลต่อเงินสะพัดในช่วงวันแรงงานปีนี้เหลือ 1,790 ล้านบาท ลดลง 19.7% ต่ำสุดในรอบ 10 ปี โดยการใช้จ่ายที่น้อยลงของแรงงานในปีนี้ทำให้บรรยากาศวันแรงงานคึกคักน้อยลง โดยแรงงานส่วนหนึ่งต้องการประหยัดค่าใช้จ่าย เนื่องจากสภาพคล่องตึงตัว โดยมีเงินออมที่ลดลงไม่พร้อมที่จะใช้จ่ายเพิ่มขึ้น ประกอบกับไม่มั่นใจในสถานภาพของตนเอง เนื่องจากเป็นลูกจ้างรายวันจึงห่วงในเรื่องของการว่างงานช่วงโควิด -19 ขวัญใจนวลจันทร์ ผู้สื่อข่าว INN รายงานค่ะ
จบการเสนอข่าว 14:06 น.ค่ะ
เสนอข่าวโดยสำนักข่าว INN.